ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบภาคที่ 6 เรื่องราวทั้งหมดในภาคที่ 6 เราจะมาอยู่กับจอห์นเด็กหนุ่มอายุ 18 ที่กำลังนั่งเครื่องบินไปที่ไหนสักแห่ง แต่ในระหว่างที่กำลังนั่งอย่างสบายๆ จอห์นเขาก็เกิดกลัวความสูงขึ้นมา เขาพยายามขอพนักงานแอร์ให้หาที่นั่งใหม่ให้ด้วย แต่แอร์เธอก็บอกว่าไม่ได้ เพราะตอนนี้ที่นั่งมันเต็มไปหมดแล้ว ทันใดนั้นจอห์นก็หันไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาบอกเขาว่าเฟรดดี้มันจะบังคับให้คุณช่วยเขา เพราะนายคือคนสุดท้าย จอห์นที่กำลังงงๆอยู่ก็ไม่ค่อยเข้าใจที่น้องพูด ทันใดนั้นอีป้าที่นั่งข้างๆก็บอกจอห์นว่านายน่ะอย่าปอดแหกไปเลย จะกลัวอะไรแค่ความสูงบนเครื่องบิน แต่ภายในเสี้ยววินาที อีป้าเองนั่นแหละที่โดนดูดหายทะลุขึ้นไปด้านบน ส่วนจอห์นเองก็โดนดึงจนตกลงมาจากเครื่อง ทันใดนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้อง แต่พอมองออกไปที่หน้าต่าง ปรากฏว่าบ้านของเขาก็กำลังลอยอยู่กลางอากาศ จอห์นสับสนไปหมดว่านี่มันคือฝันบ้าอะไรกัน ไม่นานนักเฟรดดี้ก็ขี่ไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์เข้ามาบอกจอห์นว่าวิญญาณของแกมันเป็นของฉันแล้ว พูดจบบ้านทั้งหลังก็ตกลงสู่พื้นอย่างแรง แล้วพอจอห์นตั้งสติได้ เขาก็ได้มายืนอยู่หน้าบ้านของแนนซี่ ที่มันอยู่ในถนนเอ็มสตรีทเป็นที่เรียบร้อย จอห์นพอเห็นบ้านหลังดังกล่าวเขาก็รีบวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด ไม่นานนักจอห์นก็วิ่งมั่วๆจนมาเจอกับเฟรดดี้ที่ขับรถบัสมาชนใส่เขาเต็มๆ จอห์นพยายามดันตัวเองออกจากกระจก แต่ด้วยความเร็วของรถก็ทำให้จอห์นไม่สามารถหนีไปไหนได้ ท่ามกลางความเสียวที่กระชากจิตใจแทบหลุด จู่ๆเฟรดดี้มันก็เบรกรถกระทันหัน แล้วมันก็ส่งจอห์นพุ่งทะลุกำแพงมิติโผล่เข้าไปที่เมืองสปริงวูดโดยในฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเฟรดดี้นั้นไม่สามารถกลับเข้าไปในเมืองได้ เขาจึงต้องใช้จอห์นเพื่อพาตนกลับไปที่เมืองนั้น ฉากต่อมาหลังจากจอห์นหัวฟาดหินสลบไปหลายชั่วโมง ตัวเขาก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆ แถมในกระเป๋ากางเกงก็มีแค่ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์แผ่นหนึ่ง ที่บอกว่าภรรยาของเฟรดดี้คูเกอร์หายตัวไป แล้วดูเหมือนว่าจอห์นก็จะจำเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลย พอเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ จอห์นจึงต้องเดินเข้าไปในเมือง เพื่อดูว่าตัวเขานั้นเป็นใครกันแน่ ฉากต่อมาตัดมายังศูนย์พักพิงเยาวชน เราจะมาอยู่กับสเปนเซอร์ ไอ้เจ้าวัยรุ่นพ่อรวยที่โดนพ่อตัวเองจับมาส่งที่นี่ เนื่องจากว่าสเปนเซอร์ดันไประเบิดรถของพ่อตัวเอง เพื่อเขาต้องการเรียกร้องความสนใจ แล้วคนต่อมาก็คือที่ปรึกษาแม็กกี้ เธอบอกสเปนเซอร์ไปว่า ถ้านายคิดอะไรอยู่ก็บอกพ่อไปเลย แต่สเปนเซอร์ก็บอกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น พ่อผมอยากให้ผมเป็นโน่นเป็นนี่ คอยเอาแต่บังคับผมอยู่ตลอด ฉากต่อมาตัดไปยังไอ้เจ้าจอนที่กำลังยืนงงอยู่ในตรอกแคบๆ เขาก็ได้เจอตำรวจ2คนที่กำลังลาดตระเวนอยู่ แล้วนั่นก็ทำให้จอนถูกจับส่งมาที่ศูนย์พักพิงเยาวชน ฉากต่อมาตัดกลับมายังสเปนเซอร์ ไอ้หมอดี้มันก็เข้ามาบอกเทซี่กับคารอสสองเพื่อนรักที่อยู่ในศูนย์พักพิง โดยสเปนเซอร์ก็บอกพวกเขาว่า ฉันจ่ายเงินจ้างคนขับรถตู้ไว้แล้ว วันเสาร์นี้เราจะไปจากที่นี่กัน เราจะไม่ทนอยู่ในเมืองบ้าๆนี้อีกต่อไปแล้ว ฉากต่อมาตัดไปยังห้องบำบัดจิตแม็กกี้ก็ได้เข้ามาหาหมอคอตโตโดยเธอก็เข้ามาปรึกษาเรื่องความฝันของเด็กๆรวมถึงความฝันของตัวเธอเองด้วยหมอคอตโต้เลยบอกว่ามาเข้าคอร์สกับผมไหมล่ะเรื่องฝันน่ะผมถนัดมากเลยนะแม็กกี้พอได้ฟังก็หัวเราะเบาๆเพราะเอาจริงๆเธอไม่เคยเชื่อว่าศาสตร์พวกนี้มันมีอยู่จริงจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเข้ามาบอกแม็กกี้ว่ามีเด็กใหม่เข้ามารอที่ห้องตำรวจเขาเพิ่งจับตัวมาส่งที่แย่คือไอ้หมอนี่ดันความจำเสื่อมซะด้วยฉากต่อมาแต่ไปยังห้องทำงานของแม็กกี้ไอ้จอนมันก็เอาแต่โวยวายเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครที่แน่ๆคือเขาไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วส่วนเรื่องที่จำได้ก็มีแค่ตอนอยู่บนเครื่องบินนอกนั้นเขาก็ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างหลังจากจอนออกไปจากห้องแม็กกี้ก็มานั่งดูหน้าหนังสือพิมพ์ที่ติดตัวจอนมาด้วยปรากฏว่าในรูปด้านหลังของแม่เฟรดดี้มันมีแท้งน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่แม็กกี้พอเห็นก็รู้สึกสงสัยนิดๆเพราะแท้งน้ำนี้มันดูคุ้นตาเธอมากๆมองไปมองมาแม็กกี้ก็ดันเผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมาแม็กกี้ก็ได้มาเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหนูน้อยคนนี้ก็กำลังวิ่งเล่นกับพ่ออย่างมีความสุขแถมที่หลังบ้านหลังนี้ก็มีแท้งน้ำตั้งอยู่ด้วยแต่แล้วทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นออกมาจากใต้ถุนบ้านและด้วยเสียงนั้นเองก็ทำให้แม็กกี้สะดุ้งตื่นจากฝันจนได้ ฉากต่อมาตัดกลับมาที่จอนในระหว่างที่เขากำลังหลับอยู่ก็มีเด็กน้อยคนเดิมเข้ามาปลุกจอนให้ตื่นจากนั้นเธอก็นำทางให้จอนเดินเข้ามาในบ้านหลังเดิมที่ถนนเอมไอ้จอนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็เดินตามไปจนเขาได้ไปเจอร่างของตัวเองที่เต็มไปด้วยเลือดโดยร่างจริงๆของจอนก็ตะโกนออกมาว่าปล่อยฉันได้แล้วด้วยความตกใจจอนก็ถอยหลังไปอย่างเร็วซึ่งในโลกแห่งความจริงพี่แกก็เดินเอามือไปชนใส่รปภ.จนเขาพุ่งทะลุหน้าต่างตกลงไปที่สวนโดยในฉากนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเฟรดดี้คงจะขังตัวตนจริงๆของจอนไว้ในฝันส่วนคนที่อยู่ในโลกก็เป็นแค่ร่างที่ไม่มีความทรงจำใดๆฉากต่อมาแม็กกี้ก็เรียกจอนให้มาคุยด้วยเธอถามถึงความฝันของจอนว่าเขาเจอกับอะไรจอนก็บอกว่าเขาฝันถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอใส่โบสีแดงที่สำคัญคือมันมีแท้งน้ำอยู่ใกล้ๆบ้านด้วยแม็กกี้พอได้ฟังก็ถึงกับอึ้งเพราะเหมือนฝันของจอนก็มาตรงกับของเธอพอดีเลยจากนั้นแม็กกี้ก็เข้ามาปรึกษาหมอคอตโตเธอไม่เข้าใจว่าทำไมฝันของจอนถึงเหมือนกับที่ตัวเองฝันหมอคอตโตก็บอกอาจมีอะไรในสปริงวูดก็เป็นได้ ฉากต่อมาแม็กกี้ก็ลากจอนมาขึ้นรถแวนแล้วขับตรงไปที่สปริงวูดแต่พอขับผ่านป้ายทางเข้าจู่ๆก็มีวิญญาณของเด็กโบสีแดงมายืนขวางอยู่กลางถนนเธอร้องตะโกนบอกให้ทั้งคู่กลับไปซะไอ้จอนที่เห็นแค่คนเดียวก็พยายามแย่งพวงมาลัยจากแม็กกี้ส่งผลทำให้รถเสียหลักจนหมุนเป็นวงกลมแล้วทันทีที่รถหยุดหมุนไอ้สามหนออภินิหารก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อนแม็กกี้พอหันไปเห็นเด็กๆของตัวเองเธอก็โวยวายลั่นนี่พวกเธอแอบขึ้นมาเพื่ออะไรกันไอ้เจ้าสเปนเซอร์มันก็ขอโทษขอโพยด้วยเพราะอันที่จริงทั้ง3คนกำลังรอคนขับรถตู้อยู่ต่างหากหลังจากขับรถต่อมาได้สักพักทั้ง5คนก็มาแวะจอดที่งานแฟร์ของเมืองจากนั้นแม็กกี้ก็บอกให้พวกเด็กๆโทรกลับไปที่ศูนย์ซะ แล้วพวกเธอก็เอารถขับกลับไปได้เลยถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกตำรวจมาลากพวกเธอเข้าไปในคุกหลังจากทุกคนแยกย้ายกันจอห์นเขาก็บอกแม็กกี้ว่าทำไมงานแฟร์ถึงไม่มีเด็กอยู่เลยสักคนมีแต่คนแก่ๆขณะเดียวกันด้านไอ้สามแสบที่แวะมาใช้ตู้โทรศัพท์ปรากฏว่าโทรศัพท์มันก็ดันใช้ไม่ได้ทันใดนั้นก็มีอีป้าคนหนึ่งพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอีป้าดีใจมากที่มีเด็กเข้ามาในเมืองนี้ฉันรู้สึกคิดถึงลูกมากๆมาอยู่กับเราไหมล่ะแล้วครั้งนี้ฉันจะไม่ให้มันมาทำอะไรพวกเธอได้อีกแล้วในระหว่างที่ป้าเขากำลังเพ้อพวกแกก็เข้ามาบอกว่าเด็กพวกนี้จะพามันกลับมาอย่าไปยุ่งกับพวกเขาทันใดนั้นก็มีเสียงระฆังจากโรงเรียนดังขึ้นแม็กกี้เลยบอกจอห์นให้เดินไปดูกันดีกว่าที่โรงเรียนอาจมีเงื่อนงำอะไรอยู่ก็ได้ ฉากต่อมาตัดไปยังเทซี่ที่กำลังขับรถออกไปจากเมืองแต่เหมือนยิ่งขับไปนานเท่าไหร่เธอก็ยิ่งขับวนกลับมาที่หน้ารูปปั้นตัวเดิมซ้ำเป็นสิบๆรอบไอ้เจ้าสเปนเซอร์ก็บอกเอาแผนที่ไม่ล่ะให้คาร์ลอสจิบให้เลยขณะเดียวกันเจ้าคาร์ลอสที่เผลอหลับไปเขาก็พยายามคลี่แผนที่ออกแล้วยื่นให้กับเทซี่แต่ไม่ว่าจะพลิกยังไงไอ้แผนที่บ้านี่มันก็กว้างใหญ่เสียเหลือเกินทันใดนั้นเทซี่ก็ตะโกนเรียกจนคาร์ลอสสะดุ้งตื่นดูท่างานนี้เฟรดดี้คงเข้าไปในฝันของทุกคนได้แล้วแน่ๆฉากต่อมาตัดไปยังเมกกี้กับจอห์นทั้งคู่ที่เดินตรงไปยังโรงเรียนก็ได้มาเจอรูปวาดของเฟรดดี้พร้อมกับคำกรของมันอยู่บนกลางถนนจากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้ามาเจอคุณครูคนหนึ่งที่กำลังสอนหนังสืออยู่เพียงลำพังแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมีหนังสือเล่มหนึ่งเปิดทิ้งเอาไว้ซึ่งพอเมกกี้เปิดออกอ่านปรากฏว่าข้างในมันก็เป็นข่าวการหายตัวไปของเด็กๆที่น่ามหัศจรรย์คือแผ่นหนังสือพิมพ์ของจอห์นมันก็พอดีเลยกับข่าวที่ขาดไปเมกกี้จึงรู้ทันทีเลยว่าจอห์นเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆจากนั้นทั้งสองคนก็อ่านข่าวของเฟรดดี้จนทั้งคู่พอเข้าใจคร่าวๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เมืองนี้ทันใดนั้นครูที่อยู่หน้ากระดานดำก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อปี 1966 ชาวบ้านจับเด็กคนนั้นไปไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจอห์นพอรู้ดังนั้นก็รีบลากเมกกี้ให้ตรงไปที่สถานเลี้ยงเด็กกันดีกว่าโดยในฉากนี้ให้เพื่อนๆสังเกตข้อความบนกระดานดำเราจะเห็นว่ามันมีการนับคนที่ตายจากฝีมือของเฟรดดี้ซึ่งดูคร่าวๆแล้วมันก็ปาไปเกือบ100 คนเลยทีเดียว ฉากต่อมาตัดกลับมาที่เทซี่ปรากฏว่าเธอก็ยังขับวนกลับไปที่หน้ารูปปั้นจนท้องฟ้ามืดสนิทคาร์ลอสจึงชวนให้กลับไปหาแม็กกี้กันเถอะแต่เทซี่ก็บอกเธอจะไม่กลับไปหาพวกผู้ใหญ่อีกต่อไปแล้วต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยตัวเองจากนั้นเทซี่ก็นำเพื่อนๆเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ดูแล้วมันน่าจะพอค้างคืนได้แต่ทว่าพอพวกเขาเข้าไปบ้านทั้งหลังมันก็กลายสภาพเป็นบ้านของแนนซี่ที่อยู่ในภาคแรกจากนั้นคาร์ลอสก็แยกตัวไปนอนสงีบบนเตียงที่แสนนุ่มสบายแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเทซี่ตะโกนเรียกมาจากด้านนอกทว่าพอออกไปดูคาร์ลอสก็มาโผล่ที่ซอยห้องเช่าเก่าๆแห่งหนึ่งไอ้เจ้าคาร์ลอสก็งงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเฟรดดี้มันก็โผล่ออกมา jump scare คาร์ลอสมันใช้ก้านสำลีแทงเข้าไปในหูเขาจนทะลุ จากนั้นมันก็โยนคาร์ลอสขว้างทะลุกำแพงมาโผล่ในโรงงานนรกของมัน ไอ้คาร์ลอสตอนนี้ที่หูหนวกไปแล้วก็พยายามเดินวนไปรอบๆส่วนเฟรดดี้ก็เดินมาล้อเลียนเขาที่หูหนวกอยู่ด้านหลัง ทันใดนั้นไอ้ชั่วเฟรดดี้มันก็โยนเครื่องช่วยฟังคืนให้กับคาร์ลอสแต่พอคาร์ลอสหยิบขึ้นมาใส่เขากลับโดนเครื่องช่วยฟังเขมือบหูจนแทบจะขาดใจตายอีกรอบแต่ที่ซวยคือไอ้เครื่องนี้มันทำให้หูเขาได้ยินเสียงมากจนเกินไป แม้แต่เสียงหยดน้ำหูเขาก็แทบแตกไอ้เจ้าเฟรดดี้พอเห็นแบบนั้น มันจึงแกล้งคาร์ลอสโดยการขว้างตะปูตกลงมาใส่รอบๆตัวเขา ตามด้วยใช้กรงเล็บกรีดแผ่นเหล็กจนเกิดเสียงเสียวฟันจนแทบคลั่ง จนในที่สุดคาร์ลอสเขาก็ทนไม่ไหวหัวระเบิดแตกตายไปในทันที ขณะเดียวกันด้านสเปนเซอร์ที่กำลังเมาเนื้อ เขาก็กำลังนอนมองคาร์ลอสที่กำลังตะโกนออกมาจากในทีวี คาร์ลอสเองก็พยายามเตือนเพื่อนๆว่าอย่าหลับเด็ดขาดแต่เหมือนฤทธิ์ของยามันก็ทำให้ไอ้หมอนี่หลับไปในที่สุด กลับมาที่ด้านเมกกี้กับจอห์นทั้งคู่ที่มาถึงยังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า พวกเขาก็ได้มาเจอกับคุณป้าคนหนึ่งที่เอาแต่พูดอยู่คนเดียว จอห์นจึงรีบเข้าไปถามว่าเธอรู้อะไรเกี่ยวกับลูกของครูเกอร์บ้าง อีป้านี่ก็บอกว่าเราไม่เปิดเผยข้อมูลเด็กๆนะ ว่าแต่พวกเธอกลับมากันแล้วหรอ ฉันดีใจมากๆที่ได้เห็นหน้าพวกเธออีกครั้ง แม็กกี้พอได้ฟังก็งงๆ หรือพวกเธอจะเคยอยู่ที่นี่กันมาก่อน จากนั้นจอห์นก็พยายามเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆ จนเขามโนข้อสรุปได้ว่า ที่เขายังไม่ตายก็เพราะว่าตนเองคือลูกของเฟรดดี้ส่งผลทำให้เขายังมีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่เมกกี้ก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เรายังไม่มีหลักฐานอะไรแบบนั้นเลย เอาเป็นว่าตอนนี้รีบกลับไปที่ศูนย์พักพิงกันก่อนดีกว่า แล้วพอทั้งสองคนออกมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้ายายเทซี่ก็ขับรถมาบอกเมกกี้ว่า เธอหาคาร์ลอสไม่เจอ ส่วนเจ้าสเปนเซอร์มันก็เมาเนื้ออยู่ในบ้าน เมกกี้เลยบอกว่างั้นเราเปลี่ยนแผนไปหาสองคนนั้นกันก่อนดีกว่าฉากต่อมาตัดไปยังสเปนเซอร์ หลังจากที่เขาเข้ามาในฝัน สเปนเซอร์ก็ได้มาเจอกับเฟรดดี้ที่โผล่ออกมาจากในทีวี จากนั้นเฟรดดี้มันก็ชวนสเปนเซอร์ไปเล่นเกม ไอ้เจ้าสเปนเซอร์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ จนตัวเขาเองโดนดูดเข้าไปในทีวี ทันใดนั้นที่โลกแห่งความจริง เทซี่ก็เข้ามาในห้องไม่เจอกับสเปนเซอร์ เมกกี้เลยบอกให้ช่วยกันหาเธอ ทั้งสองคนอาจอยู่ในสักแห่งในบ้านหลังนี้ก็ได้ขณะเดียวกันด้านเฟรดดี้ พี่แกก็กำลังสนุกกับการบังคับตัวละครสเปนเซอร์อย่างกับเกมมาริโอ ส่วนเมกกี้ที่แยกออกมาหาเด็กๆก็มุดออกมาจากห้องใต้ดิน แล้วนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับแท้งน้ำที่อยู่หลังบ้าน ฉากต่อมาตัดมายังจอห์นเขาก็ได้มาเจอสเปนเซอร์ที่จู่ๆพุ่งทะลุกำแพงเข้ามา เทซี่ก็บอกจอห์นให้รีบช่วยเขาเร็วเข้า ส่วนเฟรดดี้มันก็กระหน่ำเหยียบท้องของสเปนเซอร์ในเกม จนกระดูกในชีวิตจริงเขาแทบแหลกไปทั้งตัว ทันใดนั้นสเปนเซอร์ก็กระโดดลุกขึ้นมา แล้วเขาก็เดินทะลุกำแพงเข้าไปในห้องต่างๆ จอห์นพอเห็นเพื่อนกำลังแย่ เขาจึงบอกว่าเราต้องเข้าไปในฝันเดี๋ยวนี้ พูดจบเทซี่ก็ฟาดไม้หน้าสามเข้าหน้าจอห์นจนสลบส่วนเทซี่เธอก็แค่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็เข้ามาในฝันได้แล้ว พอทั้งคู่เข้ามาพวกเขาก็เข้าไปหยุดเฟรดดี้ที่กำลังเล่นเกม แต่เฟรดดี้ก็ใช้พลังผลักทั้งคู่ออกไป แล้วมันก็โยนสเปนเซอร์ตกลงบันไดจมสู่ขุมนรกยายแม็กกี้ได้เห็นก็ทำได้เพียงแค่ยืนดู ปล่อยให้สเปนเซอร์ตายโดยที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย จากนั้นแม็กกี้ก็วิ่งมาปลุกเทซี่ให้ตื่น พอเทซี่ตื่นขึ้นมาเธอก็ถามแม็กกี้ว่าจอนอยู่ไหน แม็กกี้ก็บอกเธอพยายามปลุกแล้วแต่เขาไม่ยอมตื่น ทำให้ทั้งสองคนต้องช่วยกันอุ้มจอนขึ้นมาบนรถ จากนั้นพวกเธอก็รีบขับรถออกจากเมืองสปริงวูดให้ไวที่สุด ฉากต่อมาตัดไปยังจอนที่กำลังหลับอยู่ เขาก็ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังเดิม แล้วจากนั้นจอนก็โดนจับเหวี่ยงทะลุหน้าต่างลอยอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นเฟรดดี้มันก็โผล่เข้ามาข้างๆ จอนพอเห็นเฟรดดี้เขาก็ไม่กลัวเลยสักนิด เพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกของมัน แต่เฟรดดี้ก็บอกผิดแล้ว แกมันก็แค่ภาชนะ ลูกสาวฉันต่างหากที่ฉันต้องการ พูดจบมันก็ตัดร่มชูชีพของจอนจนขาดพอร่วงลงมามันก็เอาแท่งเหล็กมาวางรอที่พื้น แล้วนั่นก็ทำให้จอนโดนเหล็กเสียบทั่วทั้งร่าง ส่งผลให้ชีวิตจริงของเขาตายด้วยเหมือนกัน กลับมาที่โลกแห่งความจริง แม็กกี้พอเห็นร่างของจอนระเหยไปต่อหน้าเธอก็ทำได้เพียงแค่ร้องไห้ ส่วนเจ้าเฟรดดี้มันก็โผล่ออกมาสวัสดีลูกสาวของตน แม็กกี้ หนูลืมพ่อไปแล้วเหรอจ๊ะ หนูจำได้ไหมว่าพ่อหนูคือใคร พูดจบเฟรดดี้มันก็เข้าไปสิงในร่างของลูกสาวตัวเองทันที ฉากต่อมาตัดไปยังศูนย์พักพิง แม็กกี้ก็มานั่งอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับผู้อำนวยการฟัง แต่ปรากฏว่าผอ.เขาก็ไม่รู้จักคนที่ตายไปเลยสักนิด แม็กกี้ที่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็มาถามหมอคอตโต้ คอตโต้ก็บอกว่าเฟรดดี้คงลบเรื่องราวเกี่ยวกับคนพวกนั้นทิ้ง แต่ฉันยังจำได้นะ เพราะมันไม่สามารถแทรกแซงความฝันของข้าได้ง่ายๆหรอกฉากต่อมาตัดมายังบ้านของแม็กกี้ ตัวเธอก็ได้มาเปิดแฟ้มเอกสารของแม่ออกดู จนแม็กกี้ได้มาเห็นหนังสือสัญญาการรับเลี้ยงเด็ก พอเห็นแบบนั้นแม็กกี้จึงหันไปถามแม่ว่าใครกันคะคือพ่อกับแม่ของหนู แต่คุณแม่ของเธอก็ไม่รู้ เพราะมันเป็นกฎของการรับเลี้ยงบุตรที่พวกเขาจะไม่เปิดเผยรายชื่อคนเหล่านั้น ฉากต่อมาหลังจากแม็กกี้หลับไป เธอนั้นก็ได้ฝันถึงตัวเองสมัยเด็กแล้วพ่อที่เล่นกับเธอนั่นก็คือเฟรดดี้ ส่วนคนที่โผล่ออกมาจากห้องใต้ดินนั่นก็คือแม่ของเธอ ที่หล่อนดันไปเห็นอุปกรณ์ฆ่าคนในห้องใต้ดิน ไอ้เฟรดดี้พอเห็นเมียขึ้นมาจากห้องใต้ดินมันก็เข้าไปด่าเธอรัวๆ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลงไปที่นั่น แล้วทำไมถึงยังเสือกลงไปอีก ขณะเดียวกันแม็กกี้ก็เดินลงมาดูด้านล่าง จนเธอได้มาเห็นข่าวการฆาตกรรมของเฟรดดี้ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นมนุษย์ ไอ้บ้านี่มันเป็นโรคจิตตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ ทันใดนั้นเฟรดดี้ก็เดินเข้ามาเรียกชื่อของแม็กกี้จริงๆ พ่อขอบคุณลูกมากๆ ที่ทำให้พ่อได้มายังเมืองแห่งนี้ ที่นี่ยังมีเด็กมากมายที่รอให้พ่อไปจัดการ แต่แม็กกี้ก็บอกว่าที่นี่มันไม่ใช่ถนนเอ็มสตรีท ตัวแกจะมาฆ่าใครที่นี่ไม่ได้ แต่เฟรดดี้ก็บอกว่าพ่ออยู่ในตัวลูก ลูกไปที่ไหนพ่อก็สามารถฆ่าคนที่นั่นได้ ฉากต่อมาตัดไปยังเทซี่ที่กำลังอยู่ในฝัน เธอก็นึกย้อนไปยังอดีตที่โดนพ่อของตัวเองลวนลาม ชีวิตของเธอคงผ่านอะไรแย่ๆมาเยอะน่าดู แต่ด้วยเทซี่เตรียมความพร้อมมาแล้ว เธอก็รู้ดีว่านี่คือความฝัน เพราะพ่อเธอจริงๆน่ะตายไปตั้งนานแล้ว และถ้าให้เดาคนที่ฆ่าก็คงเป็นเทซี่เองนั่นแหละ ทันใดนั้นเฟรดดี้ก็โผล่ออกมา เทซี่จึงกระโดดเตะเฟรดดี้ไปหนึ่งที แต่พอรู้ว่าสู้ไม่ได้เทซี่ก็รีบวิ่งไปที่เตาแก๊ส จากนั้นเธอก็เอาแขนตัวเองไปเผาไฟ ส่งผลทำให้ชีวิตจริงเธอหลุดออกมาจากฝันได้ ฉากต่อมาตัดมาที่หมอคอโต พี่แกก็ได้เข้ามาล่าเฟรดดี้ในฝันโดยการใช้ไม้เบสบอลไล่ฟาด แต่แน่นอนว่าไม้เบสบอลแค่นี้ก็ทำอะไรเฟรดดี้ไม่ได้ คอโต้พอเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบดึงตัวเองออกมาจากฝันด้วยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเบาๆเพื่อให้ตัวเองตื่น จากนั้นเทซี่กับแม็กกี้ก็วิ่งเข้ามาในห้อง พอคอโต้เห็นทั้งคู่เขาก็บอกว่ารู้วิธีจัดการมันได้แล้ว ดูนี่สิ นี่คือเสื้อของเฟรดดี้ เราฆ่ามันในฝันไม่ได้ แต่ถ้าเราดึงมันออกมาได้ละก็ มันก็จะเป็นเพียงแค่คนธรรมดา แม็กกี้จึงอาสาว่าจะเข้าไปดึงมันออกมาเอง คอโต้ก็บอกถ้าจะเข้าไปเอาแว่นนี่ไปด้วย ในฝันมันสามารถมอบพลังงานไฟฟ้าให้เธอได้ ฉากต่อมาพอเข้ามาในฝัน เมกกี้ก็เดินทะลุประตูผีเปรตทั้ง 3 ตัวเข้าไปในหัวสมองของเฟรดดี้ พอเข้ามาแล้ว แม็กกี้ก็ได้เห็นชีวิตของพ่อตัวเองสมัยที่ยังเป็นเด็ก ไอ้วิปริตที่มันเอาหนูหลังห้องเรียนมาทุบตั้งแต่ยังน้อย แล้วตัวเขาเองก็โดนเด็กทั้งโรงเรียนบูลลี่ เพราะเขาเป็นลูกที่เกิดมาจากนักโทษเป็นร้อยคน ฉากต่อมาตัดมายังห้องใต้ดินแห่งหนึ่ง ไอ้เฟรดดี้ที่ไม่ใช่คนปกติอีกต่อไปแล้ว ตัวมันก็เอามีดโกนมากรีดหน้าท้องตัวเองเล่น พอพ่อบุญธรรมมันลงมาเฆี่ยนเขาโดยแส้เฟรดดี้จึงใช้มีดโกนฆ่าพ่อเลี้ยงตายไปเป็นศพแรก ฉากต่อมาตัดไปยังบ้านของเฟรดดี้ เขาก็กำลังโดนพวกชาวบ้านเผาบ้านทั้งหลังเพื่อให้เขาตาย แต่ก่อนเฟรดดี้จะโดนไฟเผา ปรากฏว่ามันก็มีวิญญาณ3ตนมายื่นข้อเสนอให้กับเฟรดดี้ พวกมันจะมอบชีวิตอมตะให้กับเขา เพื่อให้เขาได้ฆ่าต่อไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด ฉากต่อมาตัดกลับมายังแม็กกี้สมัยเด็ก เธอก็ได้มาเห็นพ่อตัวเองทุบแม่ตายต่อหน้าต่อตา พอกลับมาที่ปัจจุบัน เฟรดดี้มันก็พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะฆ่าลูกตัวเอง แต่แม็กกี้ที่วางแผนมาแล้วก็พุ่งเข้าไปกอดมันไว้อย่างแน่น ขณะเดียวกันในโลกแห่งความจริง คอโต้เขาก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าสมองของแม็กกี้ จนทำให้เธอกลับมาในโลกแห่งความจริงได้สำเร็จจากนั้นทั้ง3คนก็ไปหาอาวุธมาเตรียมพร้อม มีทั้งขวานทั้งมีดทั้งกระบองหนาม ซึ่งโชคดีมากที่อาวุธเหล่านี้ยังไม่ถูกทำลายไป และแล้วพอแยกกันออกไปหา แม็กกี้เธอก็เดินมาเจอพ่อของตัวเองที่กำลังนอนร้องไห้ พอเฟรดดี้มันเห็นหน้าลูกตัวเอง ไอ้เปรตนี่มันก็บอกลูกว่าลูกก็เห็นแล้วนี่ ว่าพวกมันเคยทำอะไรกับพ่อบ้าง พ่อรักลูกนะแคทเธอรีน จงเชื่อใจพ่อ แต่แม็กกี้ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น เธอฟาดกระบองใส่ท้องมันไปหนึ่งทีจนล้มลง จากนั้นเธอก็ฟาดกรงเล็บมันทิ้ง แต่ในจังหวะที่คอโต้กับเทซี่จะเข้ามาช่วย ไอ้เฟรดดี้มันก็รีบล็อกประตูทำให้ทั้งคู่เข้ามาช่วยไม่ได้ จากนั้นมันก็หันกลับมาบีบคอลูกสาวของตัวเองอย่างแน่น แต่เมกกี้ก็ใช้กรงเล็บของมันนั่นแหละแทงเข้าไปที่ท้องเต็มๆ สู้กันไปสู้กันมาเมกกี้ก็ได้กดมันลงบนพื้น จากนั้นเธอก็หักมือของไอ้เฟรดดี้ดังกอบ ไอ้ข้างที่มันชอบใส่ถุงมือนั่นแหละ เฟรดดี้พอโดนหนักขนาดนี้มันก็กรีดร้องลั่นด้วยความทรมาน เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดแบบมนุษย์มานานมากแล้ว แต่เจ้าหมอนี่มันก็ยังหน้าด้านผลักมือตัวเองกลับมา แล้วพยายามใส่ถุงมือตัวเองให้ได้ ส่วนด้านเทซี่เธอก็โยนมีดสั้นให้กับเมกกี้ แม็กกี้รับมีดมาแล้วก็ปาใส่เฟรดดี้ตึงมันไว้กับกำแพง ตามด้วยหยิบกรงเล็บของเฟรดดี้ขึ้นมาใส่แล้วจ้วงเข้าท้องมันไปหนึ่งที แล้วปิดฉากด้วยระเบิดไดนาไมต์ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเทซี่ไปเอามาจากไหน พอแทงระเบิดเสร็จทั้ง 3 คนก็รีบวิ่งหนีออกไปด้านนอก และในวาระสุดท้ายของไอ้ฆาตกรชั่ว ตัวมันก็ยังไม่เคยสำนึกความผิดที่ตัวเองได้ก่อไปเลย ต้นตอของมนุษย์เกือบ 100%มาจากครอบครัว หากเราให้ความรักกับคนที่เกิดมา สอนเขาให้ไปในทางที่ถูกต้อง ปัญหาต่างๆ รอบตัวเรามันก็คงไม่เยอะมากมายขนาดนี้ แล้วเรื่องราวของ A Nightmare on Elm Street นิ้วเขมือบภาคที่ 6 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ